สวัสดีครับมาพบกับรุ่งครับหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าหล่อจาก YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดี159นะครับวันนี้รุ่งครับอยู่ที่ ที่ดินแปลงสวยแปลงงามแปลงนี้มีเนื้อที่2ไร่แปลงเดียวนะครับแปลงเดียวติดถนน4เลนที่ท่านเห็นแบบนี้นะครับนี่ครับติดถนน4เลนกำลังสร้างสวยงามนะครับนี่ทางนี้นะครับเข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกเพียง2กิโลนะครับกมที่46นะครับถนนรังสิตนครนายกเข้ามาเพียง2กิโลก็จะถึงที่ดินแปลงนี้ แปลงที่ท่านเห็นด้านนี้เนี่ยครับสวยงามนะครับเคลียร์ริงไว้แล้วนะครับแล้วก็นี่ก็คือทางไป บ้านนานะครับนี่ทางไปบ้านนานะครับแปลงนี้สวยงามมาก2ไร่นะครับมีเนื้อที่2ไร่หน้ากว้าง40x80นะครับ หันหน้าทิศตะวันออกนะครับติดถนน4เลนแบบนี้เลยถนน4เลนนี้นย2024นะครับ องครักษ์ มุ่งหน้าบ้านนานะครับทางสายใหม่นะครับตัด4เลนสวยงามตามท้องเรื่องนะครับนี่ครับที่ดินแทบจะเสมอถนน4เลนแล้วนะครับนี่ครับหันหน้าทิศตะวันออกติดถนน2ฝั่งเลยด้านหน้านี้ติดถนน4เลนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังที่ท่านเห็นเสาไฟนั้นก็ติดถนนสาธารณะนะครับกว้าง10 เมตรเลยเป็นถนนหินคลุกนะครับเดิมเคยเป็นถนนลาดยางแล้วก็ ผุพังตามกาลเวลาแล้วก็ตอนนี้เป็นถนนหินคลุกสวยงามครับธงชมพูที่ท่านเห็นนะครับถึงธงชมพูนี้80 เมตรนะครับแล้วก็หน้ากว้างก็จะ40 เมตรนะครับ40x80 เดินทางสะดวกมากนะครับที่ดินแปลงนี้ห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง45 กิโลนะครับเดินทางสะดวก40 นาทีก็จะถึงที่ดินแปลงนี้จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ วิ่งตรงมามุ่งหน้านครนายกเลยกมที่45 แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับป้ายบอกทางคลอง30นะครับแปลงนี้ห่างคลอง30ไม่ถึงกิโลนะครับ800 เมตรนะครับนี่เหมาะ ทำเลธุรกิจมากนะครับเหมาะสร้างที่พัก สร้างที่อยู่อาศัยหรือว่าทำธุรกิจไม่ว่าจะธุรกิจ ปั๊มน้ำมันก็ดีนะครับปั๊มน้ำมันก็ดีแล้วก็ค้าขาย ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยแปลงนี้นะครับแปลงเดียว2ไร่5 ล้านบาทเท่านั้นนะครับค่าใช้จ่ายในการโอนทุกอย่างรุ่งครับจัดการให้ กระซิบใครที่แนะนำลูกค้าใครที่แนะนำ ผู้ซื้อมารุ่งครับยินดี มีค่าตอบแทนให้ทักมาคุยมาเจรจา 0957939496 แปลงนี้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับนิดหน่อยนะครับด้านหน้าเนี่ยต่ำกว่าถนนนิดเดียวนะครับแล้วก็ตรงกลางจะเป็นเนินสูงแล้วนะครับนี่ ห่างแยกองครักษ์เพียง4กิโลนะครับห่างมสวองครักษ์ก็8กิโลเท่านั้นนะครับไม่ห่างไกลความเจริญเลยทำเลอนาคต ทำเลธุรกิจแปลงนี้เลยแปลงนี้แปลงเดียว2ไร่นะครับ40x80รุ่งครับจัดให้ 0957939496 อย่าลืมนะครับเดี๋ยวสักพักรุ่งครับจะพาไปดู ชมที่ดิน ชัดๆกันเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ ที่ YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดี159นะครับตามลิงก์นี้นะครับรุ่งครับจะสรรหาที่ดินถูกๆทำเลดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟถึงมือท่านเลยนะครับนี่ฮะสวยงามตามท้องเรื่องครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ดินจริงๆกันมุมสูงมุมราบกันเลยเชิญครับ